เอาขั้นตอนการสร้างได้ได้เข้ามาทางน,นงีหน้าที่แรกของพวกเราทำยังไงร,รู้ไหมนะไม่ต้องขายไม่ต้องสอนเพราะว่าขายแล้วก็สอนไม่เป็นโอเคไหมหน้าที่ของพวกเราคือสร้างยอดดาวน์โหลดนะออกไปโปรโมทแอปออกไปแนะนําแอปไปบอกต่อแอปผ่านลิงก์ตัวเองส่วนหน้าที่ขายและหน้าที่สอนเป็นหน้าที่บริษัท เพราะฉะนั้นคนที่โหลดแอปกับเราหรือคนที่อยากจะทําธุรกิจทําแค่นี้ในช่วงแรกแนะนําแอปอย่างเดียวและทําการตลาดอย่างเดียวบริษัทเราจะมีกลุ่มขายสินค้ามีแอปขายสินค้าแล้วก็จะมีกลุ่มสอนงานให้โอเคคนมีหน้าที่เรียนแล้วคนที่โหลดแอปกับคุณก็มีหน้าที่เรียนคุณไม่ได้มีหน้าที่ไปสอนเขาเพราะว่าเรียนรู้โดยตรง กับทางบริษัทง่ายกว่านะครับส่วนจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันก็ย่อมทําได้แต่เรื่องสอนเรื่องเทรนให้เรียนกับบริษัทโดยตรงเข้าใจยังวิธีการทํางานนะไม่ต้องขายเองแล้วก็ไม่ต้องสอนเองด้วยใครอยากกินสินค้านะพาเข้ามาใครอยากทำธุรกิจพาเข้ามาใครอยากเรียนพานเข้ามา chia mấy từ